900แล้วเนี่ยรออะไรดีอ่ะ
<laughs> เนี่ยมีแค่ 300 303เห็นปะ
อันนี้คือ อันนี้ อันนี้มันจะเปิดได้อะไรบ้างเนี่ย
พี่อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดู มันอยู่ที่อัปเกรดเนาะ เนี่ย มีแค่นี้แหละที่มีราคาจริงๆเพราะว่า
หมดเลย หมดนี้เลยใช่ไหม
ใช่600
เอ้ย
606 M
606M
ไบแม็กอะ
จัดไป
300สวอตแอม สวอตแอม80
ไอ้ พี่เพิ่งซื้อมา
เมจิก40เดี๋ยวผมเปิดเอาใบแม็กให้พี่ เพนเท่าไหร่อ่ะ
ถุย
เพน 150
เจาะไปแล้วพี่เจาะไปแล้ว
อ๋อไม่มีราคาเลย rate มีไหม เฮ้ย rate ก็มีราคา ที่ละ
ดาเมจนี่
มีแค่นี้ละมั้ง
เห็ดถูกจังวะ
แอตแทกก็ไม่มีราคา
แช่น้อง ไป
จริง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ๆตื่นเต้นตื่นเต้น พี่ผมว่าพี่ต้องลองกับผมแล้วแหละ
ปิ้น
เปิดทีละเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาทีละอันพอ
ทีละอันพอ
ทีละลาย เฮ้ยเรียบร้อย
มันก็จะได้ประมาณเนี่ยทีละอันเนี่ย
ผีน้อย
ไอ้ได้สองมา
ผีน้อย
ได้ทีละสองเองเหรอ
ผีน้อย เศษผ้า
เศษ
หนึ่ง
มัน 500,000เองนะ
หนึ่ง หนึ่งสอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวถอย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 ก่อนก็ได้เบรกก่อนเบรกก่อน
<laughs>
เกินไป
รัวๆ ให้
เฮ้ย 900แล้ว
900 อ่ะ 900เปิด
นี่ในหนึ่ง
รัวๆไม่มาวะ ให้เราได้สูตรทอยเต๋ามานี่เราไม่ทอยแบบใช้สูตรเหรอ
เนี่ยขยัน Ctrl C Ctrl V หรือเปล่า
ก็ต้องไปเขียนไว้ก่อนอะ ค่อยก๊อปมา ผมว่าผมไป พิมพ์เอาดีกว่า
Ctrl V Ctrl V เอาเรื่อยๆเอาไว้ในช่อง ช่องกระซิบก็ได้เออช่องนี้ก็ได้
ผมชอบเลข700ว่ะเอาเลย
จัดดิ นี่สองอัน
<laughs>
เฮ้ยสามอัน
เฮ้ย พี่ว่าอะไรมา
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูกดตกลงไปก่อนกดตกลงไปก่อนเออเอาไปดูทีหลังไปดูทีหลัง
<laughs> ทอยต่อ
อ่ะอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู เออ700 700นะเปิดตอน700
ไอ้ 700
700 แล้วเจ็ด
เลยอันนี้แหละ900เลยไปนิดนึง
เลย
ไปสักทีละสองทีละสาม
เฮ้ย
อ่ะ
อืม
เกลือ
เดี๋ยว
เฮ้ย700 มา
แต้ม เฮ้ย700แต้มศูนย์เอาเลยนะแต้มศูนย์เปิดรัวๆสัก10อันเลยนะถ้าได้แต้มศูนย์เนี่ย ไอ้สองรัวๆเลย
ครับ
อย่าเพิ่งลุ้นไปนะรอลุ้นทีหลัง
ไอ้700ก็มา
เฮ้ย 700เปิดเลย
มันมี
ความเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุก
เขามีให้เปิดที่ได้ทีละหลายๆอันเราไม่เปิดเราเปิดทีละอันอะ
ใช่แล้ว
900 900
นี่ไง อันนี้สัก7อันพิมพ์7ไป
เจ็ด
6อัน6อันพิมพ์ไปเลยเศษเจ็ดเศษข้างหลังอะ6อัน
เนี่ยก็ประมาณเนี้ย <laughs> 111รัวเลย
โอเคสวยแล้ว
700ไม่เป็นไร ถือว่า เป็นวิทยาทานให้พี่
อุทาหรณ์
ใช่ไหมอุทาหรณ์เตือนใจอย่าหาทำ
ไม่
ไอ้ ส่วนมากจะเป็นใบ defense นะ
อย่าหาทำ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมาสองใบแล้วว่ะไม่รวมกันด้วยอย่าเพิ่งดูนะเฮ้ย
เฮ้ย ฮะเดี๋ยว
สามสอง
ไอ้
มารวมกัน
มันรวมกันแล้ว
มารวมกัน
<laughs> ไม่ต้องลุ้นเลย
ใช่ก็มารวมกันนั่นแหละที่ถึงพี่บอกอย่าเพิ่งเปิดห้ามเปิดจนกว่าจะหมด
ถ้ามันรวมกันเนี่ย
ลุ้นตอนสุดท้าย
ไม่ต้องลุ้นเลยว่ามันจะได้อะไร ไอ้นี่ไม่รวมเว้ย
เอา เออ
ไอ้ยอย่า double สิ
มาโคลั่นนะ
<laughs> ไม่ใช่มาโคนิ้วนี่แหละลั่น
เฮ้ย900เปิด ปึ๊บ
ไปสามเลย
มาสาม
เออ
มีสามสี่ไปเอาเรียบร้อย
แถม
มีแถมด้วย
<laughs>
900แล้วเปิด
ไอ้ยไม่รวมใช่ไหมรวม
เฮ้ย รวม
<laughs> อ่า เกลือ
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง
เฮ้ย เราเหลืออีก
900
เราเหลืออีกเยอะ
ฝันเฮ้ยเฮ้ย
มันไปรวมอ่ะ
รวมรวม เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่พอเราได้แล้วเราจะหยุดทอยเต๋าทันทีเราจะไม่เปิดต่อ
เสียน
เฮ้ยไม่รวม
เฮ้ย เฮ้ยไม่รวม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 
ไปดู
อย่างน้อยก็ มันก็ไม่ได้รวมหมดอ่ะเออก็ได้ลุ้นหลายอันอยู่
ใช่ ใบแม็กมาสักอันก็ยังดี
เฮ้ย เฮ้ย
พอก่อนพอก่อน double double
เอาลั่นลั่น
<laughs> ไอ้900เฮ้ยเลื่อนผ่านแวบๆมองไม่ทัน700รวมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีหมูชมพูเกิดต่อหน้าพี่แล้วมีคนมาแทงเขา
อ้าว
แล้วมันแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งไอ้ สิงโตบูไว้สองชิ้นให้พี่ต่างหน้าไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ยืนพี่ยืนดูเหรอ
พี่ ไม่พี่ไม่เห็นพี่เปิดดูอีกทีมันก็เศษตกแล้วอ่ะมันน่าจะเกิดต่อหน้าพี่อ่ะแล้วพี่ไม่อยู่จอ
อ๋อ ดูผมอยู่ไงไอ้ยสองมา พี่ดูใบผมซะก่อนตอนพี่เผลอแป๊บเดียวอ่ะ700 700
โอ้โห ก็โอเคนะ
มันจะมาสักอันไหมแค่นั้นแหละ
เอ้ย
รวมอีกแหละ
มันก็ได้ลุ้นหลายใบอยู่นะ
เฮ้ย727 7
พี่มีสูตรใหม่ให้ทิน
ตัวไหนว่ามาเลย
ตอนเนี้ยเห็นเวลาไหมเห็น timing ไหม
ตรงนี้เหรอ
ถ้า timing ตอนเนี้ยถ้าอะไรที่ลงท้าย19หรือนาทีนั้นๆอ่ะให้เปิดเบิ้ลไปสัก10อัน
อ่ะ 10เลยใช่ไหม นี่เหรอ
ใช่เวลาทอยต่อ
เฮ้ย
ไม่ใช่เฮ้ยหมาไหม
มาใบหนึ่งอะ <laughs> หมายถึงเปิดเบิ้ลยังไงสูตรพี่ยังไงเนี่ย
สมมติว่าทอยเต่าได้7719อย่างเงี้ยถ้าเลขท้าย19ตรงเวลาข้างหลังอะตรงนาทีข้างหลัง
อ๋อ
ให้เปิดเบิ้ลไป10ใช่
สูตรคืออย่างนี้
สูตรนี้สูตรนี้ ไม่สนเลขข้างหน้านะแต่สนเลขข้างหลังให้มันตรงกัน
นี่ไง59เอาไหม
ไม่เอาเอา19ตรงๆ
แล้วถ้า20ล่ะ รอ20
20มันยังไม่ถึงถอยไปเลย
นี่ไง ก็รอไง
เราต้อง real time สิ
เฮ้ย900มาเอาไหม
แต่จริงๆควรเปิดแต้มก็ที่900นะเนี่ยเปิดดิ
เฮ้ย รวม
นี่เห็นไหม
มันก็ไปรวม
ไม่เป็นไรได้เยอะอยู่ได้ใบเยอะอยู่
700 700 ขอแค่ไม่ขาดทุน
ตอนพี่เปิดนะ เฮ้ยมาแล้วรวม งั้นก็เปิด700กับ900อ่ะอย่างละใบ
70เปิดไหม ได้124อย่ามา121ก็พอ
ไอ้404เอ้ยพี่ชอบเลขนี้ว่ะ404เลขเบอร์
ไม่แก้ยาก <laughs> เฮ้ย200นี่ไง
เฮ้ย
มี404แล้วมี200มาด้วย200นี่คือโอเคเลยใช่ไหม
99 ได้สองอันเลย
อ่ะไปรวมอีกแล้ว ผมว่า
ไม่เป็นไร
ใบเนี่ยเป็นใบ
ก็เผื่อเป็น
defense แน่เลยไม่ก็ใบเลือด
เอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดห้ามเปิดเด็ดขาด
<laughs>
ห้ามส่องก่อนเราจะไม่โกง
หมดไปแล้ว100ใบจะหมดแล้ว100ใบ
โอ้โห100ใบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหนึ่งครบ100ใบอ่ะสรุปก่อนละกันว่าได้กี่ใบนับก่อนนะห้ามเอาเมาส์ไปชี้นะ
นับก่อนใช่ไหม
สาม
อันนี้มันต้อง103 ใบดิเพราะว่า
แปดสิบ
ผมมีทั้งหมด 303ใบ
ใช่ พอแล้วพอแล้วให้เหลือ203ใบไง
เออ โอเค เนี่ยผมก็ได้
พออย่าเพิ่ง ห้ามเอาเมาส์ไปนะเอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิม
<laughs>
เอาไว้ที่เดิม
ได้แค่เศษแค่98อันนี้
เอา แป๊บหนึ่ง10 13 16 18ใบ
ใบ 18ใบเหรอ
ใช่พี่นับให้แล้วไปไปต่อ
เปิดต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ย900อัพ เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
มันมารวมอะ
ไม่รวม มันไม่รวม
รวม ไม่รวมเหรอรวมตอนแรกมันมีแค่เนี้ย
เออรวมอยู่ แต่มันรวมอันข้างล่างไงแสดงว่าใบน่าจะมีราคา
<laughs> ไปไหนมีน้อยไปนั้นมีราคา
ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยสองมีอยู่สองใบน่าจะมีราคาสองใบนั่นแหละที่คิดว่า
<laughs> 909
เฮ้ย แต่ใบละ 909ก็เบิ้ลไปสักเก้าทีก็ได้
9ทีใช่ไหมเมื่อกี้กี่ทีแล้วไม่รู้เบิ้ลไปเรื่อยๆ เบิ้ลไปอีก
พอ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 แล้วพอแล้ว
<laughs> หัวร้อนไงมันได้มา หิวหมูทะเจ๊น้อย ไปกินสิครับ รออะไรล่ะ เฮ้ยมือลั่น
เก้า แปด
<laughs> มองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ได้ดู ดูเลขทอยเต๋าอยู่ อะไรวะมือลั่นอะไรเนี่ยแค่นี้ยังห้าม
มือลั่นไปโดนใบ
แค่นี้ยังห้ามใจไม่ได้ถูก
ไม่มันไปโดนเอง
เอา
เลื่อนเมาส์ผ่านมันไปโดน
เปิด เนี่ย ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย
ไม่ ไปเซิร์ฟเริ่มกากแล้วเนี่ย
นี่ไง เฮ้ย ห้าห้า ห้าใบห้าใบไปเลยห้าห้าห้า
3
เออ เออเรียบร้อยเจ๊ง
<laughs>
เฮ้ย606 700 700 700นี่ ยังไงอ่ะสองอันอันหนึ่ง
พอ
เรียบร้อยเบรก มันได้127นี่หว่ากอง
เอ้ากดไม่ได้900ก็มา
ครบกองหนึ่งแล้ว เอามันมาต่อตูดกันดิ
นี่เหรอ
ห้ามโดนใบนะเอาไม่ใช่ <laughs> เออแหละ วางสวยๆ รอใบ เฮ้ยมันจะมาแก้
มันมี
หกประเภทไม่ได้
อ้าวรวม
นี่ไม่
ทำไมไปรวม เอานี้ลงมาข้างล่าง รวม
เฮ้ย ไม
เอ้ยพอก่อน พอ่ก่อน
ไอ้ว่าพี่ว่าพี่ว่าไอ้เยอะๆอะ HP แน่เลย900 แล้ว
ใช่ HP Defense 7แล้ว
โอ้ย
ย้ายแล้ว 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 ไปโอเคแล้ว ให้เอาไหน
แนวแนวกาลกินีย้ายหนี
<laughs> 2 ปีแล้วนะ
คุณได้ขาย item คุณได้ขาย item shop สองแล้วไงอ่ะพี่สามอ่ะครับน้อง ถ้าน้องสามพี่ก็สี่อะครับ ไม่หรอกพี่คิดว่าอ๋อเซิร์ฟปิดจบข่าว
ฮะอ๋อไม่มีโอกาสได้ถึงสี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่มันจะหมดแล้วนะ จะครึ่งทางแล้วนะ มาอีกสิ
<laughs> พี่ก็บอกไม่ถูกว่ะ ลองลองบึ้มไหมบึ้มสัก100ใบพร้อมกันแบบพรึบเลย
เอาดิ
แล้วเหลืออีก66ใบเออแล้วเหลืออีก66ใบอ่ะแต่ว่าพี่ขอเอาแต้มแบบ
มันจะ เอาแต้ม
เก้าเก้าร้อยเก้าร้อย
ตามใจพี่นะ
เก้าร้อยเก้าเก้าร้อย990บวกอ่ะเออ ขอเป็นแต้ม
999
ไม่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 ได้ยาก999ขอแค่99หน้าหลักนะข้างหน้าสองตัวพอ ข้างหลังเป็นไงก็ช่าง
นี่ไหม
พี่อยากจะรู้ แอะแอะค้าง
997
ค้าง ค้างเอ้ย
เอา
ขออีกรอบขออีกรอบ
เอาเลยไหม
ยังยัง ต้องเจอแบบ9999แล้วก็แบบจัดเลย100ใบอ่ะแบบพรึบเลยอ่ะ
เอ้าอย่า double ดี
เอ้ย จอค้างมากเลยตอนนี้
เอ้ย double สองอันไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม ถอยถอยยับยับ
ถอยแล้วก็ไม่เจอ
เดี๋ยวค่อยอุ้ย แต้มสองก็มา
<laughs>
เฮ้ยเศร้า
ดีไม่สูญ
ถ้าได้ศูนย์ก็ระเบิดพลังศูนย์เลย100ใบ ปึ้งเลย ลั่นลั่น เห็นไหม999ได้ยาก
อะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะมา เมื่อกี้997อ่ะพี่ไปดูอ่ะ
ดูแต่มันค้าง ไม่ถ้าเจอก็บึ้มเลยไม่ต้องรอพี่ เฮ้ย เก้า 952 953ต่อกันเลยอ่ะเหี้ย98เอ้ยทำไมไม่ใช่99อ่ะ
<laughs> 990ขึ้นเนาะ
ใช่
ไม่
ก็คือแต้ม
อย่าลั่นไว
แต้มมัน แต้มมันสูงสุด999ไง มันไม่เกินหลักพัน เสียงคีย์บอร์ดนี่กักกักกักเลย
คีย์บอร์ดหัวร้อน
ไป ภารกิจหา 99ไปเฮ้ยเจอแล้วอุ้ยอุ้ย 100ใบ
ไอ้มาแล้ว 100 เอ้ยไปมาเยอะอยู่แต่ว่ารวมกันหมดเลย ไม่
เชี่ย เชี่ย เชี่ย
100ใบรวมกันหมดเลยเหรอ
อย่าง อุ้ยอย่างเยอะ
แล้วดูใบดิ
ไม่มี ไม่มีเพิ่มเลย
รวมกันหมดเลย
แต่มันมาเยอะนะ เออ ไม่มีเพิ่มสักใบเลย
ขออันนี้ใบแม็กเสียนี่ก็ได้นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบก่อนอ่ะอันนี้ก็ เอา 900แล้วก็900แล้วก็ทีละใบพอ
ทีละใบ
จัดไป
900 700เหมือนเดิมเนาะ
ได้ได้ได้ มันจะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป สงสารสงสารน้อง600M กู
ไม่
นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
มาผิงไฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผิงไฟย่างหมูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแนวไหนพี่อยากไปแจมด้วย
แนว43มาร่วมกองไฟเผาหมูย่างหมูล่าหมูทองเราเอามาย่างนี่แหละ <laughs>
ได้
เออข้ามได้นี่หว่า
หรือไม่ก็ หรือไม่ถ้าเปลี่ยนใจ43ใช่ไหม
ใช่ 43
เปลี่ยนใจให้ พี่ช่วยเปิดก็ได้นะ
จะช่วยเปิดใช่ไหม พี่ต้องแจจอมา
มี ไม่แต่ยังไม่ได้อัดมันจะไม่เห็นตอนอัดคลิปอะดิ
ใช่เอ้ยพี่ไปฝั่งนั้นสิ
นี่เหรอ
ใช่ใช่
หายืนชมรมย่างหมูกัน
<laughs> ต่อเลยนะ
ต่อเลย
ไอ้900มา ปับ ปับ ปับ
ไม่ ชินเปิดเลยดีกว่า ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นอันนี้
<laughs>
ไม่อยาก
700จบแล้วสงกรานต์ต้องเก็บเงินซื้อหยดน้ำมาเปิดแล้วแหละ
แต่ถ้า10เฮ้ย900
ไม่ทัน
ไม่เป็นไร17
700สงกรานต์นี่มันถ้า ไอเม็ดละเอ็มนี่ผมน่าจะเปิดอยู่นะ เปิดสัก600เหมือนกันนี่แหละไม่มีเงิน
อือฮึ น่าจะเปิดสัก
ไอ้แต้มหนึ่งก็มา
พันสองพัน
เอาหน่อย
เฮ้ย นี่ไง นี่ไงแต้มหนึ่งได้สองอันน่ะ
<laughs> 700มา สักหน่อย รวดเดียวเลยไหม30ใบ
เอ้ยใจเย็น ถ้า30ใบพี่ขอ99อีกอ่ะเออ
<laughs> จัดไป775ผมชอบ753นะ ผมเคยเปิดได้ ใบ costume เอ้ยไม่ใช่ costume ใบ rate อาวุธขั้น high อ่ะ สมัยนั้น 1000 M
จัดไปชอบ
ไม่ได้ เปิดจากกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่ มันรวมกันหมดเลยอ่ะ มันมีกี่ใบทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบแล้วในฝากมีกี่ใบอ่ะ มีใบกี่ชนิด คงไม่มีใบเพนหรอกมั้ง ถ้าเพนคงจะมาเดี่ยวๆ เนี่ยรวมกันหมดเลย รวมอีกแล้ว 19ใบสุดท้ายแล้ว 993 993 เปิดรัว รัว
โอ้ยเสียว <laughs> ทำไมมันไม่มีใบแบบ
ผม ว่าเจ๊งไปพวกนี้ไม่น่ามีราคา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าสิ้นหวัง อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เปิดดูสักใบอ่ะ
<laughs> เฮ้ยชอบแต้มนี้ สักหน่อยละกัน อ้าว เฮ้ย เน็ตเป็นไรไม่ขึ้น รวมมาไหนเนี่ย 9ใบพี่เน็ตหมดเลยไหม
จัดไปรออะไรล่ะครับ
คอยไหม <laughs>
<laughs>
เปิดจนง่วงอ่ะ
หาวจนเลย หาวเลย
999มาหน่อยไอ้939ไม่เอา
<laughs>
ลั่นลั่นลั่นคีย์บอร์ดไม่ดี
เอามาให้พี่
990
เอ้ยเปิดเลยเปิดเปิดเลยหมดรูดรูด
เอ้ยใบมาสี่ใบรวมกันหมด
เฮ้ย โคตรเยอะ
นี่ เหลือ
โอ
อันสุดท้ายผมให้พี่
นะ
อันสุดท้ายผมให้พี่
พี่เหรอ
พี่เปิดได้อะไรพี่เอาไปเลย
ให้พี่เปิด
<laughs> เล่มสุดท้ายละ
โอ้โห อ่าพี่ขอคืนเลยได้ไหม
เปิดไปเลย
อ่ะเปิดแล้วอ่ะโยนเลย
<laughs>
<laughs> โยนเลยแล้ว
เอ้ยเราจะมาสรุปก่อนสิวิ่งไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุป พี่มี location อยู่ เวลเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
เวล180ไปแมป180ได้อยู่
ได้มาเลย
ฝั่งทานะ
ตีก่อนตีก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไปไหนเมืองไหนจัดมา
180เอ้ยไอยพี่ไป190ที่ไปละ
เอาไปเลยไม่ได้
แป๊บแป๊บ
ตรงไหนจัดมา หรือว่าตรงกลาง โกเลม
โกเลม
ไอ้เกือบตาย
โดนเป็นพัน
ไปดูของปะล่ะของ quest เนี่ย
เห็นอยู่ เอาแล้ว
ทีละใบเลยนะ เอา
อย่าเพิ่ง
อันที่น้อยสุดเลยนะ
เอาจาก เอาไม่เอาเอาจากที่มากสุดดีกว่า
มากสุดใช่ไหม
น้อยสุดเอาไว้ละลุ้นทีหลังใช่
มากสุดก็อันนี้แหละมาบ่อยเกิน
มากสุด ใช่ ปึ๊บ เอ้ย
อันนี้ Magic Attack ไม่มีราคา ถ้านั้น Magic Attack อันนี้ก็ต้อง
แล้วก็
Attack ปรับ
เพชร
<laughs> จริงด้วยว่ะ
พี เฮ้ยเน็ตเอก
Attack
ใบละหกกว่าอยู่นะ
5ยังไม่ใช่เหรอ
พี่ดูอยู่เมื่อกี้
ถ้า 66 M เหรอ
แล้วก็ไป ไป10อัน ไม่รู้อ่ะถึงไหม
ไปอันไหนอันไหนก่อนอันแรกเนาะ HP
เออเรียบร้อยมาแล้วตัวท็อปไม่มีราคาเลย
<laughs> อันนี้ถ้านี้ HP อันนี้ Defense แน่นอน
ชัวร์
เอ้ย
เรียบร้อย
เดาถูกมาสองอันแล้วนะ
เฮ้ย
อันนี้ขอเป็นใบแม็กนะ ใบแม็กมานะ แรนดอม
แล้วไอ้เหี้ย
600
ชิบหายแล้ว
เหลือ
อันนี้ต้องไปแอมแล้วแหละ
เดี๋ยวทอยก่อน
แม็กเลด
ขอเป็นแม็กเลด
แม็กเลด แม็กเลดก็ได้แม็กเลดก็ได้เพลง
ต้องมาทอยเต่ารุ่นอีกแหละ
นี่พี่ให้สูตรไปก็ใช้แป้นพิมพ์ดีเอาดีไปเลย
เอา <laughs> เนี่ย800ไม่เอา พิมพ์ยากว่ะเกลียด
เฮ้ย
ถอยแล้วกัน
มันห้าอันก็ต้อง500สิวะ
500นี่ไงมาละปรับ อีเวนชั่นจบ
เจ๊ง
เอ้ย
โอ้
ตอนนั้นผมเปิดไป200ได้ใบแม็กมาใบหนึ่งอยู่นะ
ย
จบแล้ว
มันเจ๊ง ไปปิด stream
<laughs> เช็คราคาก่อนคุ้มไหมเนี่ย
ไป
อันนี้ได้ 6M เอง Magic Attack เฮ้ย นี่คิดรวมเหรอ Magic Attack ใบละ600,000ถ้าเป็น Attack อะ Attack ใบละ420,000เองเอ้ย4,200,000สรุปก็เจ๊ง
เออ600หายไปกับตา
เฮ้ยใบแรนดอมแพงเหรอ
แพงเหรอ
แรนดอม 7M อะ
เฮ้ยมันสบายเลยทั้งนั้นนะ
ถ้าขายตอนนี้ก็40 40บวกกับ
ตั้งขายเลย
ก็เป็น80กว่า M <laughs>
ก็ขาดทุนไป500กว่าเอ็ม
ใช่ จบแล้ว
จบแล้วไป